สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจสจะพามาเล่น HIIT นะคะ จะมีทั้งหมด 6 ท่านะคะ เราจะทำทั้งหมด 20 ประมาณ 25 นาทีค่ะ แล้วก็แต่ละท่าเนี่ยจะทำ 45 วินาที แล้วก็พักระหว่างท่า 15 วินาทีไม่มีงอเข่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เจ็บเข่าหรือว่าใครที่ไม่ชอบกระโดดนะคะทำตามกับเจสไปได้เรื่อยๆเลยค่ะท่าแรกนะคะเราจะมา เดี๋ยวเราจะยืนกันเท้ากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเอามือไว้ที่ใบหูนะคะ งอเข่าเล็กน้อย โน้มตัวมาข้างหน้าใช่ไหมคะ พับตัวขึ้นมา แล้วก็หายใจออกเตะนะคะ แล้วก็สลับข้างกัน หายใจออกเตะขึ้นมานะคะ 2 1 ไปค่ะ หายใจออกนะคะ เตะ เกร็งหน้าท้องเสมอนะคะเขม่าหน้าท้องเสมอเลยหายใจออก <laughs> หายใจออกนะคะ หายใจออก เตะขึ้นหายใจออกเช่นกันนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องมากๆเลยนะคะ ทำให้แข็งแรงนะคะ ไม่งั้นท่านี้อาจจะปวดหลังได้โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะมาพัน4ครั้งนะคะ 1 2 3 4 เกร็งหน้าท้องมากๆนะคะ แล้วก็เราจะเข่า 2 3 4 อีก 4 ครั้งนะคะ แล้วก็สลับกัน แล้วก็เข่าด้านซ้ายนะคะ ไปค่ะทำแบบแข็งแรงนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 สลับกันนะคะเวลาที่ต่อยนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องมากๆ โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะเตะไปข้างหน้านะคะ ก็อย่างนี้นะคะ สลับกันนะคะ แต่ว่าเราจะทำด้านขวาก่อนนะคะ หายใจออกตอนเตะ เกร็งหน้าท้องมากๆเลย เกร็งหน้าท้องตลอดนะคะ ทรงตัวดีๆหายใจออกตอนเตะนะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นข้างซ้ายนะคะ หลังแทนแน่ๆเลยนะคะเนี่ย แดดเบอร์นี้ 4 3 2 1 ไปค่ะ ด้านซ้ายนะคะ เตะให้แข็งแรงนะคะ เกร็งหน้าท้องเสมอเลย ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า สมาธิไม่มีนะคะ เอามือจับหน้าท้องไว้นะคะ จะได้ รู้สึกว่าตัวเองต้องเกร็งหน้าท้องตลอด โอเค ต่อไปนะคะ เราจะยืดมือขึ้นสุด จากนั้นเนี่ย เราก็จะดึงเข่าเข้ามา ขึ้นสุดนะคะ แล้วก็จะดึงเข้ามา แล้วก็ crunch ตัวนะคะ จะหันด้านข้างนะคะ ยืดสุดนะคะ crunch นะคะ บีบหน้าท้องเยอะๆนะคะ ตอนที่ ดึงเข่า แล้วก็ลำตัวเข้าหากัน พยายาม ดึงลำตัวเข้ามาด้วยนะคะ โอเค ต่อไปเป็นด้านซ้ายนะคะ หายใจออกตอนดึงเข่าขึ้นมานะคะ ไปค่ะ หายใจออกนะคะ ตอนที่ดึงเข่าขึ้นมา เกร็งหน้าท้องมากๆ โอเค พัก1 นาทีนะคะ I'm gonna be so tan. <sighs> The sun's crazy. <sighs> ร้อนมากจริงๆค่ะ <sighs> แต่โอเคเลยรับวิตามินดีนะคะ ท่าแรกนะคะของเซตที่2เหมือนกันเลยนะคะ เท้ากว้างเท่าสะโพกพับตัวลงมา หลังจากนั้น แตะ ที่ปลายเท้านะคะ พับ แตะ อย่าลืมงอเข่าเล็กน้อยนะคะ2 1ไปค่ะ เกร็งท้องมากๆนะคะตอนเตะขึ้นมานะคะ โอเค ต่อไปนะคะพันช์4ครั้งแล้วก็เข่า4ครั้งนะคะ 2 1ไปค่ะ4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4หายใจออกทุกครั้งนะคะ โอเค ต่อไปนะคะคลิกไปด้านหน้าจะสั่นข้างเนาะ เกร็งท้องมากๆนะคะคลิกทีละข้างนะคะ1ไปค่ะ หายใจออกทุกครั้งนะคะที่คลิกขึ้นไป เกร็งหน้าท้องมากๆ2 1โอเคจะขอเปลี่ยนด้านข้างนะคะ จะได้ดำเท่าๆกันนะคะข้างหน้าข้างหลัง2 1ไปค่ะ ต่อไปนะคะ ชูขึ้นนะคะแล้วก็ดึงครันช์นะคะ หายใจออกตอนดึงเข่าเข้ามา แล้วก็บีบลำตัวลงพร้อมกับเกร็งหน้าท้องเยอะๆด้านขวาก่อนนะคะ ทำช้าลงได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มเหนื่อย ยังไม่หมดนะคะ6 นาที6 วินาที โอเค ต่อไปด้านซ้ายค่ะ2 1ไปค่ะ โอเค พักนะคะเหลืออีกรอบสองรอบสิ ใช้ได้เลยค่ะ25 วิ ทำไม พัก1 นาทีมันช่าง น้อยเหลือเกินใช่ไหมคะ ท่าแรกนะคะเหมือนเดิมพับตัวลงมา เตะสลับข้างกัน 5 4 3 2 1 ไปค่ะ ถ้าใครยังเหนื่อยอยู่นะคะท่านี้เหมือน พักไปในตัวนะคะ โอเค พันช์นะคะแล้วก็4 ครั้งแล้วก็เข่า4 ครั้งค่ะ2 1ไปค่ะ2 3 4 1 2 3 4สลับข้างนะคะ1 2 3 4ด้านซ้าย1 2 3 4ด้านขวา หายใจออกนะคะ เกร็งหน้าท้องมากๆด้วยนะคะ ตอนต่อย เกร็งหน้าท้อง โอเค ต่อไป front kick นะคะ ตั้งการ์ดเอาไว้ คลิกไปข้างหน้า เกร็งหน้าท้องมากๆนะคะ 2 1 ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องเสมอนะคะ เตะให้สูงๆ โอเค ด้านซ้ายนะคะ หาอะไรเกาะก็ได้นะคะ2 1 ไปค่ะ เตะสูงๆทำช้าๆเกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ โอเค สองท่าสุดท้ายของเซตที่3นะคะ ชูมือขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงเข่าเข้ามา 2 1 ไปค่ะ เน้นเกร็งหน้าท้องนะคะ ทำช้าๆเกร็งหน้าท้องเยอะๆ20 วิแล้ว ยืดมือไปให้สุดเลยนะคะ ดึงเข่าขึ้นมาสูงๆ โอเค เริ่มซ้ายนะคะ เซตสุดท้าย จะง่ายหน่อยนะคะ เจสจะพิเศษเล่นขาเล่นก้นโดยเฉพาะเลย มาค่ะด้านซ้ายนะคะ ยืดสุดนะคะ ดึงเข่าเข้ามา พร้อมกับดึงศอก crunch นะคะ หายใจออก ตอนดึงศอก แล้วก็เข่าเข้าหากันค่ะ ยืดแขนสุดนะคะ 2 1 โอเค พักระหว่างเซตค่ะ ใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวเซตสุดท้ายนะคะ เราจะมาเวทเน้นๆ ท่าแรกจะคล้ายๆกับท่าแรก ของทุกเซตที่เล่นผ่านมา คือจะแค่ก้มตัว แต่คราวนี้เนี่ยเราจะทำช้าแล้วก็ control มากๆ เท้าวางกว้างกว่าสะโพกนะคะ พองอเข่าเล็กน้อยโน้มตัวไปข้างหน้า แล้วก็ดันด้วยส้นเท้า ดึงก้นขึ้นมานะคะ แล้วก็บีบก้น หมุนเปิดปลายเท้า หมุนเปิดหน้าขาออกนะคะ แล้วก็บีบก้น 2 1 เราจะไม่มีเตะกันแล้วนะคะ เราจะมาช้านะคะ 2 3 4 ขึ้นบีบนะคะ 1 2 3 4 ขึ้นบีบ น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้าเสมอนะคะ บีบนะคะ 2 3 4 ขึ้นบีบนะคะ เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยด้วยนะคะ 2 3 4 ดันด้วยส้นเท้า ขึ้นบีบหลังเป็นแนวตรงกับสันคอเสมอนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ขึ้นบีบ หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องเยอะๆ งอเข่าเล็กน้อย ขึ้นหายใจออกบีบก้นค่ะ 2 3 4 ขึ้นบีบ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมา standing fire hydrants ข้างหนึ่งเหยียบไว้นะคะ เปิดออกนะคะ ถ้าเกิดหันจะหันด้านข้างให้ดูนะคะ ไปค่ะ สะโพกหันไปด้านหน้าเสมอนะคะ ไม่เปิดออกมาแบบนี้นะคะ ขึ้นไวลงช้านะคะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆ ขึ้นไวขึ้นได้สูงเลยค่ะลงช้าๆ หายใจออกตอนขึ้นสุด3 2 1โอเคเปลี่ยนข้างนะคะ อย่าลืมนะคะสะโพกหมุนหันไปด้านหน้าเสมอ จับเอวเกร็งหน้าท้องนะหายใจออก นะคะ ไปค่ะเปิดเข่าออกนะคะ เกร็งหน้าท้อง สะโพกอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะไม่เปิดแบบนี้นะ หายใจออก หายใจออกยาวๆพอลงตรงนี้หายใจเข้านะคะหายใจออกแบบนี้นะคะ หนึ่ง โอเค ต่อไปนะคะเราจะมา kick back เตะนะคะปลายเท้าออกแบบนี้นะคะแล้วก็เตะไปข้างหลัง เราจะทำข้างละ3ครั้งนะคะแล้วก็สลับข้างไปค่ะ1 2 3สลับนะคะ1 2 3วางลง1 2 3หายใจออกนะคะ1 2 3ลงช้าๆนะคะมีสมาธิเกร็งหน้าท้องมากๆสะโพกไม่หมุนเปิดออกนะคะหันไปข้างหน้าเสมอ2 3 2 3ในด้านข้างนะคะ1 2เห็นไหมคะ สะโพกเซสหันมาอยู่ด้านหน้าเสมอนะคะ1 2 3 1 2 3โอเค ท่าต่อไปนะคะ Single leg นะคะ เท้าข้างหลังวางแตะไว้เฉยๆนะคะ เหมือนแบบ โน้มตัวลงมาข้างหน้าแตะที่พื้น ดึงตัวขึ้น ข้างนี้เข่าไม่ต้องงอเยอะนะคะ ไปค่ะหายใจเข้าเกร็งหน้าท้องเยอะๆโน้มลงไปแตะพื้นดันตัวเองขึ้นด้วยส้นเท้าหลังเป็นแนวตรงเสมอค่ะ เปิดอกนะคะ หลังเป็นแนวตรงพับหน้า ตัวเข้ามาหาหน้าขานะคะ ลงช้าๆ2 3 4ดันขึ้น เปิดอกไว้เสมอนะคะ3 4ดันขึ้นจะ จับสะเอวไว้เฉยๆก็ได้นะคะ ดันขึ้น ดันขึ้น1 2เกร็งหน้าท้องนะคะ ดันขึ้น โอเค ต่อไปนะคะด้านซ้าย แอบไปดูกล้องมาแป๊บหนึ่งนะคะ2 3ดันขึ้นนึกว่ากล้องดับ2 3ดันขึ้น พับตัวลงมาหาหน้าขานะคะเข่าไม่ต้องงอเยอะเกร็งหน้าท้องเปิดหน้าอกนะคะ เกร็งก้นนะคะน้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้าเสมอ ดันขึ้น3ดันขึ้น บีบก้นด้วยนะคะตอนขึ้นสูง ดันขึ้น2 1โอเคจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดเส้นกันนิดนึงนะคะ หาอะไรเกาะนะคะแล้วก็ ขาข้างหนึ่ง พาดบนขาอีกข้างหนึ่งนะคะเกร็งหน้าท้องหย่อนก้นไปข้างหลังหรือว่าพับตัวมาข้างหน้าก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็จับไว้ที่พื้น10 วินะคะ7 8 9 10โอเคค่อยๆม้วนตัวขึ้นมาหลังจากนั้นเปลี่ยนข้างนะคะ จับที่พื้นนะคะ ยืดก้น7 8 9 10โอเคค่อยๆม้วนตัวขึ้นมานะคะวางเท้าไว้ที่พื้นค่อยๆม้วนตัวขึ้นมา จากนั้นนะคะ หันด้านข้างให้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นม้วนตัว ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะคะค่อยๆพับตัวลงไป ใครไม่ไหวที่สุดนะคะลงจับที่หน้าแข้งเฉยๆก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครไหวก็อยู่ที่พื้นได้เลยนะคะ ยืดขาให้ตึงจะได้ยืดเส้นหลังขาเยอะๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยืดหน่อยนะคะซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคหลังจากนั้นนะคะม้วนตัวขึ้นค่อยม้วนตัวขึ้นนะคะ โอเคค่ะยืดเส้นหน้าขากันนิดนึงนะคะหาอะไรก็เริ่มจากด้านซ้ายกันก่อน ยืดตัวขึ้นนะคะ ดึงหน้าขาให้แน่นๆเลย โอเคหลังจากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะก็ เหนื่อยกันเลยทีเดียว เป็นอะไรที่มีแถมด้วยนะคะตอนท้ายเล่นก้นนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์ subscribe แล้วก็รูปกระดิ่งนะคะจะได้มาออกกำลังกายกับเจสทุกคลิปเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสมอนะคะขอบคุณค่ะ